ค่ะในหนังสือนะคะเรามาดูกันค่ะของเลเวล3เปิดออกมาก็จะเป็นคำศัพท์เหมือนเดิมก็คือให้เขียนแล้วก็ให้วงกลมนะคะ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอ flash card รุ่นนี้เลย Saalin 220 EP นี้นะคะจะเป็นเลเวล 3 ที่พิงจะมารีวิวค่ะ Sight word ก็คือคำศัพท์ต่างๆนะคะ ที่ไม่สามารถออกเสียงได้โดยใช้หลักการของโฟนิกนะคะ โดยเด็กๆเนี่ยจะต้องเจอบ่อยๆ เห็นบ่อยๆ ค่ะ แล้วก็การ์ดคำศัพท์นี้นะคะ ก็จะช่วยเด็กๆ ให้ได้เจอสิ่งเหล่านั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยดู EP 1 กับ 2 สามารถคลิกลิงก์ที่พิงจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ไปดูเลเวล 3 กันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาดูรีวิวเลเวล 3 กันค่ะของ Sight Word เริ่มกันที่การ์ดคำศัพท์เหมือนเดิมค่ะ เรามาดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้าง after again and any ask as by could every fly from give going had has her him his how just no let leave may off all once open over put round some stop take thanks them then think walk were when
ค่ะในหนังสือนะคะเรามาดูกันค่ะของเลเวล 3 เปิดออกมาก็จะเป็นคำศัพท์เหมือนเดิมก็คือให้เขียนแล้วก็ให้วงกลมนะคะค่ะวันนี้ก็ขอจบรีวิว Sight Word Level 3 ของ Saalin นะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ